ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในงบ หนึ่งหมื่น บาท เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับก็ได้แก่ Infinix Note สามสิบ VIP โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus โดยจะมีอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก และยังรองรับ Micro เอส ดี card ได้อีกด้วย กล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ โดยจะเป็นกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และกล้อง เอ ไอ นะครับ ในส่วนกล้องหน้านะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล โดยจะมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วอยู่ใต้หน้าจอ มาพร้อมลำโพงแบบสเตอริโอ จูนเสียงโดย เจ บี แอล รองรับมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวแบบมีสายที่ หกสิบแปด วัตต์ และไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย เอ็ก โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม ครับ ในส่วนราคานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ iQOO ซี เจ็ด ห้า จี โดยจะมาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี แรม แปด กิก และ สิบสอง กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สอง ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง มาพร้อมลำโพงคู่ และรองรับ Hi-Res Audio แบตเตอรี่มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม ครับ ในส่วนราคานะครับ รุ่น แรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ POCO X ห้า Pro โดยจะมาพร้อมหน้าจอ Flow AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี แรม หก กิก และ แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มาพร้อมลำโพงคู่ รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง รองรับมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม แบตเตอรี่มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสี่ ครับ ในส่วนราคาของรุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ สำหรับมือถือตัวสุดท้ายที่จะแนะนำในคลิปนี้ก็คือ Samsung Galaxy a สาม สี่ โดยจะมาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และยังรองรับ Micro เอส ดี Card กล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอ รองรับมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดยมือถือที่ได้แนะนำไปก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในงบ หนึ่งหมื่น บาท เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ